สวัสดีครับทำสวนง่ายๆแบบลุงแสบนะครับ วันนี้จะพามาทุกท่านมาพบกับผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่นับวันก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ อันนี้คือหมากนมวัวนะครับ หรือภาษาอีสานเรียกบากผีผ่วนนะครับ หมากผีผ่วนนะครับ หรือบักผีผ่วนนะครับ อันเนี้ย เป็นพันธุ์สีแดงนะครับเขาจะมีรสชาติหวาน แต่ถ้าพันธุ์สีส้มก็จะมีรสชาติเปรี้ยวเขามีวิตามินซีที่สูงมากนะครับ นะครับ อันนี้เทียบเท่ากับมะขามป้อมเลยนะครับเห็นในหนังสือบางตำราบอกนะครับ แล้วต้นเขาจะเป็นพืชกึ่งเถาเถาเราเลื้อยนะครับ ถ้าเราไม่ทำค้างให้เขาเขาก็จะไม่เลื้อยนะครับเขาก็จะเป็นทรงพุ่มเป็นคล้ายๆสุ่มไก่นะครับ อ่า รสชาติเขาก็จะอ่าถ้าเป็นลูกสีแดงนะครับเขาจะมีรสชาติหวานที่มากกว่ารสเปรี้ยวนะครับเขาจะหวานอมเปรี้ยวนะครับ เดี๋ยวจะเราจะปิดให้ดูข้างในนะครับ นี่ครับข้างในเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับเขาก็จะทานได้นะครับ อันนี้เขาจะหวานนะครับ หวานน้ำเปรี้ยว นะครับผลไม้ป่านะครับมาที่เราสรรพคุณเขาเยอะมาก สำหรับลำต้นเขานะครับ สามารถเอาไปทำสมุนไพรในเรื่องของอ่าเรื่องของผู้ชายครับเขาเรียกว่าต่อมอัณฑะโตอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยครับเขาสามารถช่วยจะแก้ไขได้นะครับทำสวนง่ายแรงแสบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับขอบคุณครับ